I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I
โหมดใหม่ไง
แล้วต้องไปด้วยกันเนี่ยแล้วพอเพื่อนตายแล้วก็เก็บแล้วก็วิ่งมาแล้วพอเพื่อนตายแล้วก็วิ่งเก็บมา
เออ เอ้ยเราต้องไปด้วยกันนะเว้ย
เราตายไหนมันจะเกิดตรงนั้นเนี่ย
ทิ้งปืนทิ้งปืนทิ้งปืนอย่าโกงทิ้งปืน ทิ้งปืนในวงสีเขียวไป โอ้โหแม่งจริงเลยละลาดมาก
เออทิ้งไอ้วงเขียวๆไอ้สัส
ทิ้งวงสีเขียวดิ ไปไปไป
ไปไหนอะไปทางไหนอะ
ตามมาตามมาย่องย่องตามมา
ผมก็ทิ้งเหรอ
โอ้ทิ้งหมด
โอเค
เอ้ยไปทางพีทางนี้ทางนี้ไอ้สัส
เดินเลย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 
โอ้โห
ไปพี่ไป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 
เอ้ยวิ่งดิวิ่งวิ่ง วิ่งดิ
ไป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 วิ่งวิ่ง
ตายตาย
วิ่งไหนมึงไกล
ไอ้เหี้ยตายไอ้สัส
โอ้โหอะไรตาย เอาเดี๋ยวไอ้ลงครับลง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 
ลงไปดิ
ถอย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 พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมาเฮ้ยมา เยอะไอ้สัตว์เยอะ
ไอ้เหี้ย
แม่งเยอะว่ะเหี้ย
โอ้โหดักมา
เอ้ยออกทางไหนเนี่ย
ดัก
บ้านบ้าน
มาแล้ว
ไอ้สายหลงทางไอ้สัส
ไอ้ ดักบ้านเต็มเลยวะ
ไอ้เหี้ยแม่งหลงทางเฉยๆไอ้สัสเอ้ย
พี่ตัง
ฮะเออด่าแม่งใหญ่ฮะ
เอาพกเก็บไปดีกว่าวะ
มึงกลับทางเดิมอีก
เออเอาพกอย่างอย่างน้อยเอาพกดีกว่าไอ้สัส
พกเก็บไว้เก็บไว้ไว้นึง
เก็บพกก็เถอะ
ไม่กลับทางเดิมอ่ะ
ทิ้งหมดอันตราย ตังแม่งวิ่งผิดทางนะไม่เกียร์อ้อมพี่
เออเมื่อกี้อ้อม
ต้องวิ่งต้องวิ่งซ้ายพี่
ไปไปไปวิ่ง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 
เอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
ไปดิไปดิไปดิวิ่งซ้าย
ไปดิ
ไปขึ้นขึ้นวิ่งวิ่งตามมาตามมาพี่ตามมา
วิ่งซ้ายดิซ้ายซ้าย แทงแทงแทง
เดี๋ยวจันได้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 
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านตัวนึง
โอ้โหข้างหลัง
เอ้ยมันรอดักบ้านนี้อ่ะ
ไปแล้ว
ไอ้หลังเอ้ยผ่านเลย
เออเอาเว้ยเอาเว้ย
พี่ตังพี่ตัง
คิวชีอ่ะฮะ
ก่อนถึงบ้านที่ตรงนั้นน่ะเราก็ปาควันลงไปก่อนพี่
เออ
ปาควันปาระเบิด
ถ้าถ้าสมมติใครตายที่บ้านเราก็วิ่งไปเก็บกล่องก็วิ่งต่อไง ไอ้ลืมทิ้งปืนกลไอ้สัตว์
โอ้โหมันดักในห้องเต็มเลยว่ะ
มันดักในห้องเต็มเลยปาควันเลย
โอ้ ระเบิดจะระเบิด
ไม่ไรไม่ไร
ไปแล้วไปแล้วลบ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 อะไร วิ่งแล้ว
เนี่ยบอลขึ้นมา
วิ่ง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 
ตามมาตามมาไอ้ปลาควันพี่ตังพี่วิวมีไว้ตรงนั้นอะ
ไม่มีไม่มี
ปลาควันปลาควันปลาควัน
ไปไปวิ่งเลยพอพอเพื่อนตายค่อยนี่ค่อยค่อยเก็บค่อยเก็บค่อยเก็บ
โอ้ยแฟด เฮ้ยบางบางผมนี่
เพื่อนตายค่อยเก็บเพื่อนตายค่อยเก็บ
เอ้ยเอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยปืน
เออ เอ้ยวัดหยิบปืนอะไรเอ้ย
ห้อง
เออ
มึงวางปืนไว้มันวงเขียวไอ้สัส
เออโยนโยนโยนไปนอกโยนไปหลังไปนู่นเลยดิโยนไหนพี่ตังโยนเนี่ยพี่ดูดู
โยนไปแล้วไอ้เหี้ย
นู่นน่ะนู่นน่ะอยู่นู่นเลย นู่นนู่น
มึงวางปืนไว้ในวงเขียว
อยู่ไปลึกๆนู่นเดี๋ยว
ไอ้สัตว์
ไอ้สัส เหี้ย
แต่แม่งมันดีว่ะ
เฮ้ยระเบิดยึดแม่ระเบิด
พี่เอาเอาเอา
ไปแล้วเว้ย
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นบันไดไปขึ้นบันไดไป
เฮ้ยคิดอะไรอ่ะ
ขึ้นขึ้น
ขึ้นบันไดได้ขึ้นบันไดได้
ขึ้นมาได้
ขึ้นกดกดขึ้นธรรมดามันต้องอะไรเลย
ธรรมดาธรรมดา
โอ้โหยี่เต็มเลย
โอ้โหในห้อง
ไอ้เหี้ยแม่เคมอไอ้สัตว์
ควันมาควัน
โอเคมอเฮีย โคตรแย่
ทำเล่นด้วยแล้วทำอย่างนี้ไงสัส
อุ้ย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  ไหนบอกกดแข่งไงวะ
ไปแล้ว ทางไหนวะ
ไปไหนไปไหนได้
อุ้ย
กำลังมันเลยสัตว์
ฐานมันฝั่งเนี้ย
<laughs> เฮียเจอเคมอนร้อนเลยมาก
ไอ้กูมาทางผิด ไอ้มอสเนี่ย
เฮ้ยอ้อมไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้อมโลกอ้อมโลก
ประกันกูเหี้ย
เฮียด่างโคตรใหญ่สัตว์
ประกันกูไป
เดี๋ยวกูวิ่งดูลาดเราให้
ยังไม่ไปดูดิมีควันมีควันวะปากควันปาแฟดไปดิ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เขียนเนี่ย
เขียนดิ
เขียนไงบอกไม่ให้เขียน
เดี๋ยวไอ้มอส
ออกไปดูดิเดี๋ยวออกไปดูแป๊บนึงนะ
เออ
เขียนเขียนเขียน
เขาบอกว่าห้าห้าขำขำ
ตอนแรกกดแข่งเว้ย
เอาตอนแรกก็แข่งไหมเหรอ
เขียนเลย
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนไง
โอเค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 
ไอ้ที่มันดักไว้เลยอ่ะมันดักทางเกิดกูเลยอ่ะ
งั้นเราเล่นซองเล่นเหี้ยได้หมดเลย
มันดักทางเกิดอ่ะ พี่บอส
เออมันดักทางเกิดก็ไปไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวมาโคแป๊ะ
โอ้ ผมยิงกูจนได้
เดี๋ยวมาโคแป๊บ โปแป๊บ
ยิงปืนดิ
ดำดิน
เล่นปืนแม่งเลยค่ะ
ยิงแม่งเลย
เล่นปืนแม่งเลยสัตว์
มันเป็นมากเลย
เวยอ่อยให้นะนี่ไง
อ่อยให้อ่ะไอ้แสบ โหยหา
ยิงแม่งเลย
อื้อหือ
ความรักความเมตตาไปไปไป
ไป
ไปแล้วมาดิไปดิ
ไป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 คุ้มกันอยู่คุ้มกันหลังอยู่ไป
ไปแล้วสี่คูณร้อย
อยู่ในเกิดอะ
ไอ้มารอเกิดเราดูทรงละ
เฮ้ยปลาโป่งใส่แม่ง
เออปั๊บ
เอาโป
ปาปาอยู่แล้วไปไอ้ตัดมา
โป่ง
พี่บอลมีในบอมปะวะ
กูเองกูเอง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้มานึง
ไม่มีไม่มีมาไม่มีมา
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้านะ
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
อย่าเพิ่งเขา
รอกัน
ไอ้ใครมีโป่งไปปลาดิสัตว์
มันโดนของ
ผมผมไหนไหนไหน
ยิงได้วะ
ก็ไปปลาดิ
มันอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ยเนี่ยเร็วเร็วเร็วกู
ไหนวะโอเคโอเคโอเค
กู กู กูกู
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
จุดจุดจุด
เคมอเหรอเคมอเหรอ
คนหลอกเลยอ่ะ
สงกรานต์ปะล่ะ
สงกรานต์ปะล่ะ
วันไหลวันไหลไอ้สัตว์วันไหล
นี่ไงเคมอดิ
ตาย ไปแล้ว
ไอ้ยิงวิ่งไปไวอย่างวะ
กูตายแล้ว
เอ้า
ใครได้วะอยู่กับใครวะอยู่กับใครวะ
เก็บพี่มอสกล่องพี่กล่องอยู่หลังอ่ะ
เฮ้ยกองอยู่ไหนวะ
กล่องอยู่หลังพี่มอสอ่ะอันนี้นั่นน่ะ ตายพี่มอสวิ่งเลย
ไอ้สัตว์
เฮ้ยอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ในนั้นที่เดิมอ่ะ
อยู่ในนั้นอะ ในนั้นอะ
ที่เดิมอ่ะยังไม่ได้วิ่งไปไหนเลย
เอางงงง
ไอ้เหี้ยตกไอ้สัตว์
งง
ไอ้เหี้ยด่าแม่งคนมือมีทางตกตรงนี้ด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
ทางมุดหนีไงพี่
อ้าวนี่กูอ้อมมาเนี่ย
น่าโดดเนี่ยพี่
ตายพี่อยู่ในบอบอยู่เลยนั่นแหละ
โอ้โหดักอยู่ไอ้สัส
อืม
อย่างเนียน
เอาลูกโป่งไปปาแม่งเลย
ปาแล้ว
เออตอนเข้าตอนเข้า
ป่าไปแล้ว
ตอนเข้าอ่ะมานะ
เอ้ยเข้าก่อนเข้าใจเย็นเออ
ผมวิ่งอ้อมฝั่งนู้นไง
เฮียมออย่างละ
<laughs> คนหลอกเลยสัตว์
เอากูไอ้เหี้ยแม่งตั้งกฎแข่งไอ้เหี้ย
โอ้เคมอ
ก่อนเข้าใจเย็นก่อนเข้าอ่ะใจเย็น
โอ้โหไอ้เหี้ยเคมอ กูวิ่งออกเลยนะไม่ยังโดนอยู่พี่
เอาเยี่ยมมึงมาตอนไหนเนี่ย
ไปแล้ว
ไปไปอยู่กับ เอ็ม วี อยู่กับ เอ็ม วี
ไปไอ้เหี้ย
ดูเยี่ยปอนตายนะไอ้สัส
โดดนี่ก็ได้นะเออ ไปบอลไปวิ่งเลยวิ่งเลยไม่มีคน
โอ้โหไม่มีอะไรหรอกเว้ย
ไม่มีคน
อะไร
ไม่มีคน
เฮ้ย ออกไปทีละคนเหรอวะ
เออเออนี่ละคนนะ
อ๋อ
จ่าเปล่า
เดี๋ยวผม
ออกไปทีละคนเหรอ
ผมไปก่อนมาละ
อ่าได้หมดอ่ะ
ทิ้งปืนทิ้งปืนไว้เลยแบบวิ่งอย่างเดียว
ไอ้กูก่อนดิ รุ่นใหญ่
คือพี่ตังพี่พี่พี่ตังเก็บ
กูอัดคลิป
ไปพี่ตังไปก่อนเลย
ของพี่เราวิ่งออกมาจากห้องนั้นให้ได้ให้เพื่อนไปต่อของอ่ะ
ได้ได้
ไปแอบก่อนแอบก่อนดิ
เออทีละคนนะทีละคนนะ
แอบก่อนดิ
นี่อ่ะทีละคน <laughs> ทีละคน
ไปไป
ไปใครไปสัตว์ดู
ปาไม่ได้ทีละคนใจเย็น
ไปดูดักฝั่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะหยิบของออกจากห้องมาให้ดู
เอาไม่ยิงเหรอ นี่อ่ะเออ
เออ
ป้องกันตัวป้องกันตัว
ในห้องมีดูดูได้บอลเออเนี่ยไปดูเนี้ยมันยิงไม่ให้รู้บอลดูได้เลย มันยิงไม่ให้รู้เออ
ไอสัตว์หนึ่งสองตัว
เอาระเบิดจัดไปเลย
น่าจะมีเคมอมาดูก่อน
ลองไปเคลียร์ทางให้
เฮ้ยเคมอไอ้สัตว์
ตั้งคนโง่
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
โอ้โหไปเปลี่ยนคน
อยากบางบุ๊กไปเลยบุ๊ก
ไป ใครไป บุ๊กไอ้บุ๊กมาแล้ว
พี่มอสเราเราต้องไปด้วยกันใช่ไหม
บุกในห้องซ้ายที่ซ้ายมือพี่อะแอบซ้ายเนียนตัว
นั่น
นั่นแหละเก็บกล่องไปไกลที่สุดไกลที่สุดวิ่งไปไกลที่สุด
ไปเว้ยไปเว้ยไอ้สัตว์
เอ้ยพี่มอส
ไอ้สัตว์
ไป
ได้แค่หน้าห้องไอ้เหี้ย
ด้วยกัน
ไปไปคน
ได้
ไหมพี่ตัง
เดียวดิ
กันหน้าห้องเองเว้ย
ไปคนเดียวพี่ฟิวล้อ
อ๋อเหรอได้ได้
เออพี่หมอพี่เอาของให้ไกลที่สุดพี่เอาของมาให้ไกลที่สุดพี่ทำได้
หน้าพี่เมียข้างหน้าเนี่ยเออมันอยู่
หน้าข้างหน้า
ซ้าย
หน้าเนี่ย
ข้างหน้าข้างหน้าพี่ข้างหน้าข้างหน้า
ซ้ายพี่อะ
เนี่ยหน้าซ้ายเนี่ย
ข้างซ้ายข้างซ้ายอะ
นั่นแหละ
ไอ้หมอวิ่งดิ
โอ้
เก็บ
เก็บวิ่งวิ่งวิ่ง
ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ๊
วิ่งขวาพี่ขวาขวา
เอ้ย ว่าไงน้องสาว
ตามไป
ไอ้ยอย่าเพิ่ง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 เออ ไอ้เหี้ยพี่แกมันนั่งเนียนตรงนั้นเหรอ
เออไม่
โคตรหลอกเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย
ตามพี่หมอวิ่งหมอวิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไป
อ่ะ
อยู่นะ
เลย
อยู่ด้านซ้ายเหี้ยปอบมี
วิ่งเข้าไปเลย
สปาแฟต
ดอก
หมาแล้ววิ่งเข้าเลยมันงง
อ่าป่าแปดนี่อ่ะ
พี่ดังพี่ดัง
อ่ะ
ไอ้เหี้ยตอนนั้นเดินมาผมก็ตกใจเลย
พี่ฟิวไปถือมีดหลังมันมันได้ยิน
เหี้ยกูอยู่ตรงเนี้ยไอ้เหี้ยแล้วแม่งวิ่งเข้ามา
เพื่อนมันดูไง
ว่าว่าไงน้องสาว
อันตรายถูกแม่งกากเว้ย
มันอยู่ไหนอยู่ข้างบนเหรอ อยู่ข้างบนเหรอ
บักขึ้นได้ปะ
จริงเหรอ
ต้องฝั่งนู้นต้องฝั่งนู้นขึ้นฝั่งนู้น
เฮ้ยต้องมาขึ้นฝั่งนู้นมั้ง นี่ไงเข้าได้ปะ
ขึ้นได้ ถ้าได้ก็เดี๋ยวดิ
ไอ้พี่พวกอย่ายิงพี่
โอ้โหโดนกูเชื่อ
เออพี่ตังพี่หยิบของแอบตรงนี้ป่ะพี่มอส พี่ตัง
เฮ้ยเหี้ยตั้งตั้งบังเกอร์ตรงนี้ก็ได้ไอ้
อืม
เออ
สัส
พี่ฟิวพี่ฟิวหยิบของหยิบของแล้วตั้งบังเกอร์เนี่ย
เฮ้ยยันแม่เฮ้ยเฮ้ยอย่างเฟี้ยวไอ้สัสเอ้า เอ้าไอ้เหี้ยกู
พี่ฟิววิ่งไปไหนอุ้ยระเบิด
กูไหลกูไหลไอ้สัส
โอ้โหยิงแม่รู้ลืมไปไอ้เหี้ยอะ
เหี้ยตายเลยกู
พี่ตังแอบอยู่ในเนี่ย
อะไรเนี่ยเหรอ เออ
ไม่เลย
ไอ้รีบจบรีบจบนี่ไอ้สัสเดี๋ยวแพ้
ออกไม่ได้ออกนี้ไม่ได้ออกไม่ได้
โอ้
ต้องโดดอย่างเดียว
แพ้แน่ อืม
ต้องโดดลงเดียวต้องโดดลงเดียว
พี่มอส พี่มอส
ก็ดีอ่ะโอ้ยเยอะข้างหลังข้างหลังไอ้เยอะด้วย
พี่มอสบักตัวผมขึ้นไปปะ บักบักขึ้นไปดิ กระหลังบานเลย
เหี้ย
เอ้ย
มาพี่มอสไปผม
จะแพ้แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดดไม่ได้วะ
ออกไม่ได้ต้องออกนี้
ดูดูไป
ขวาควันขวาควัน
ตายบอกมันอีก น่าไงกูว่าแล้วมุมเดิมไป
นั่ง นั่งทำเหี้ยอะไร เอ้ยร่วมมือกันหน่อยร่วมมือหน่อยจะแพ้แล้ว
ผมเจ็บนะมอส พี่มอวะ
ไอปอนอ้อมเลยเออเนี่ยเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
สายลงได้พี่มอสสายอ่ะ
ไอ้งงงงโดดโดดรอบดิ ไอ้ขวายิงไม่ออกดิ
ยิงไม่ให้รู้ยิงไม่ให้รู้เนี่ยนะซ้ายเนี่ยเออ ขวา
อย่าคิดดิ
หน้าหน้า หน้าเด้งไปดิ
ไปแล้วมา
ติด
ต่อแล้วมือแล้วมือเราแบงแล้วเก็บเก็บเก็บนี้ ไปเลย
วิ่งแล้ว แอบก่อน
ดูวะ
แอบก่อน
เดี๋ยวไปรอฐาน
เออมัน
แม่งรอ
มันรอฐาน
รอฐาน
ฐาน
มันมันน่าจะเอาฐานใครก็ได้นะฐานเราก็ได้ฐานมันก็ได้
ฐานเหี้ย
พี่มอสโดดจากข้างบนเนี่ยพี่
เออ
โดด
เออเออเออเนียนเนียนเนียน เออ
แบบสายฟ้าแลบแบบแบบเฮ้ย
สายวัดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปยิง
ยิงยิง
โดนโดน
กระโดดกระโดดกระโดด
เออสายมาลัดสายมาลัด
อ้า
กระโดด
สายมาแลบ
ไอ้ยังว่าลอกเลยสัตว์ สายฟ้าแลบ